เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนนะ เกิดมาอาจจะไม่รู้ ตรงมาเลย เกิดมาแล้วตรงมาเลย อ่ะเนี่ยฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย ปกติมันจะสร้างมาห่างๆกันใช่ไหม นี่ติดกันเลยสามหลัง อยู่ไหนเนี่ย
หมู่บ้านหมู่บ้าน
เอาเข้ามาหมู่บ้านแล้วเหรอ
อืม
ยังไม่เห็นชื่อเลย
เนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านละ
อ๋อเห็นชื่อละ เนี่ย
แต่ว่ากูยังไม่เห็นชื่อเลย
อีกหมู่บ้านนึงมันก็จะทำทางอีกหมู่บ้านนึงมันก็จะสร้างบ้านใช่ไหมเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็ไปสำรวจกันหน่อยดีกว่า
อยู่ไหนกันวะ
ถึงกับทำลายข้าวของเลยทีเดียว อ่ะ เป็นทางเดินที่แบบเบสิกมากเลย อ่ะ ทางเดินบนบ้านนะ
อ๋ออยู่นี่เอง นึกว่าจะหาเพื่อนไม่เจอละ
อ่ะนี่ก็ เป็นคุณจ๊อบครับจาก Jobzerza Channel ฮะ
โอ้ย
เป็นใช้ skin อะไรเนี่ย
อ๋อ
จนหรือเปล่าฮะ
จะกิน เวลี่นูครับ
จน ประมาณนี้ฮะก็
วัน
คลิปนี้ก็
นี้จะถ่ายคลิปอัปปีอับจนครับ
คลิปนี้เราก็จะมาเอาชีวิตเล่นเอาชีวิตรอดกันไปด้วยนะ นี่มันเป็นยังไง ผมขอจองบ้านหลังนี้แล้วกันนะ
น้าขอตัดไม้ก่อนแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง
แล้วผมขอสคริปต์เลยนะคลิปไปสู่อนาคตที่ผมเล่นอยู่นะ ออกจากเซิร์ฟจ็อบ เปลี่ยนเซิร์ฟ
เดี๋ยวไป ขอย้ายก่อนนะครับ
เรียบร้อย จ็อบเกิดมาแล้วเดิน ไม่รู้ว่าเป็นของมันมันแหว่ง โอเคพี่ โอเค มันเป็นฟาร์มแล้วมันก็ตัดกับบ้านอีกอันนึงมันทำฟาร์มอีกอันนึงทำบ้าน บ้านเลยแหว่งนะ
สวัสดีนะครับตำกี้แหลก
แล้วก็เจอม้า
พอดีเขา
จ็อบแล้วอยู่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนเซิร์ฟอยู่ในบ้าน blacksmith ครับ ตอนนี้กำลังออกมาครับ
เดี๋ยว
เห็นชื่อไหมครับ
อ๋อเห็นชื่ออยู่ในบ้านเนี่ย บ้านโคตรใหญ่โตเลย
โอเคครับ นี่คุณจองบ้านนี้ใช่ไหมครับ ผมไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน
บ้านใหญ่บ้านโต เดี๋ยว ก็เดี๋ยว เซิร์ฟเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ จ็อบหมู่บ้านมาแล้วกันเอาคุณมาหาย
เดี๋ยวขอสักหนึ่งต้นก็พอละ
ไม่พอ
เพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปนิดหน่อย
โอ้โหก็5 นาที 5 นาที58 เอ้ามันต่อได้ที่บอกนี่ เซิร์ฟซีดไม่ได้มีแค่นี้ มันมีมากกว่านี้ครับ
แหม่
เดี๋ยวไปดูกันเลยโอ๊ยเดี๋ยว หาทางออกไม่ได้โทรศัพท์นะได้ละ
เดี๋ยวตบเอาของก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
จ๊อบอยู่ที่บ้านเลยก็ได้
นะ
แป๊บเดียว เดี๋ยวก็มา ก็สังเกตนะจะมี ต้นไม้มีอะไรอยู่แล้วก็ เลาะเลอะเลาะ ทางมา
เราจะเป็นคนนิสัยดีครับ ไม่ปลูกคืนครับโอเล่น เราต้องปลูกคืนให้เขา เพราะว่า เขาอุตส่าห์เป็นคนปลูกมาแท้ๆแต่เราเป็นคนดึงมันออก
อ่ะ มาตามทางมาเลยฮะ เพราะว่าจะเจอทะเลทราย เดี๋ยวซ้ายมา ก็จะมีซอมบี้ทะเลทรายอยู่ครับ ก็จะ
โอเคเดี๋ยว
มีจุดสังเกตตรงนี้ฮะ
เราจะไปทำของกันฮะ
ที่มันตัดแบ่งกันทรายกับดินก็ตรงไป
กูจะเข้าบ้านอย่างนี้ยังไงวะ
นี่เขี้ยว อ่ะ อยู่ข้างๆแล้วขากลับแล้วกันเราก็สังเกตมี
ฉันโตก่อนเลย
ไบโอมไอ้ต้นไม้สีส้มๆเนี่ยอยู่นะแล้วก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำมาดินเป็นถ้ำอ่ะ
เอามา
หมู่บ้าน NPC ครับ อันนี้หมู่บ้านหนึ่งไม่พอครับ เนี่ย
นี่ไงเราประชดนะครับ
นี่ฮะมีอีก หมู่บ้าน NPC มีเยอะมันก็ธรรมดาไม่แปลกอะไรครับ มันมีกว่านั้นนะครับ เราจะเห็นภูเขาสังเกตภูเขาจะมีภูเขาที่มีน้ำตกมานะ
เราจะมีหน้าที่ไปขุดไม้กันนะครับ เราเล่นขุดหินนะครับ
แล้วก็
เราจะไปขุดตรงไหนดี
ไปเลย
เดี๋ยว ปึ๊บ แหม
เดี๋ยว เราก็จะ โทรศัพท์ร้อนเกินไปเดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่นะเอาชิบหายแล้วแม่งเด้งออกเลย
โอ้ย
What the fuck เดี๋ยวต้องถ่ายใหม่เดี๋ยวเอ้ย โทรศัพท์มันมีระบบอย่างนี้เว้ย
เกิดปัญหาครับ
เวลาโทรศัพท์ร้อนเว้ยใช้แอปพลิเคชันไม่ได้
เดี๋ยวมานะครับ
เบสเองไม่เล่นต่อเลยเพราะว่ากูยังเล่นไม่ได้ตอนเนี้ย
นี่ได้ปะ
ยังเล่นไม่ได้โทรศัพท์ร้อนมึงดูมันมีระบบนี้เว้ย
มาเพราะ
ขอเปลี่ยนนะครับ ขอเป็นปลากัวไปเพราะว่าเพื่อนผม
นี่โทรศัพท์ของคุณต้องการลดอุณหภูมิก่อนคุณจึงไม่สามารถใช้งาน Minecraft Pocket Edition ได้
โห
นั่นแหละครับตามที่เพื่อนผมพูดนะ
เฮีย เป็นที่ชาร์จแบตด้วยแหละ
เออ
น้อยน้อย
เรื่องเอาชีวิตรอดเดี๋ยวคิดไว้ทีหลังนะครับเดี๋ยวขอไปปลากัว
ไอเบสกูขอ ID ไลน์เองหน่อย เผื่อแบบเจอแบบอะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
<laughs> ID ไลน์ส่งอันนั้นอ่ะ อันนั้นไอที่มึงส่งให้กูอะ
อันนี้แบบเป็นเบอร์นะ
เออ
ไอเบสบอก what the fuck
ผมดูป่ะ
กูโดนมาแล้วไอ้เบส ไอ้นายส่งให้กูเองอะ
เออแล้วมึงได้ข่าวว่าเองก็เป็นเพื่อนกับเขาแล้วเองออกทำไมวะเนี่ย
ไม่เขา
หรือเองลบไลน์ไป
ไลน์เป็นอะไรไม่รู้เองเชิญเข้ากลุ่ม
อ๋อเออ
1-9เลยเนาะไลน์เป็นอะไรไม่รู้ เขาแจ้งหัวหน้าไม่ใช่
แย่งเลย
แจ้งว่าไลน์เขาเป็นที่อะไร
ก็ไม่ได้ยินอะไรที่เขาพูดเลยนี่
พี่เต๊โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะ ปิดไฟ
นะเขาไม่ได้บอกเลยเนี่ยว่าให้พบหัวหน้า ไอ้เหี้ยเออกูลืมไปว่ากูต้องไปดูไลน์อีกโอ้ยเหี้ยแล้วก็กูเข้าไปกูต้องรีบลบด่วน ถ้ากูอยากรอดกูต้องลบใช่ไหม
อยากกินอะไรเย็นๆเผื่อโทรศัพท์เย็นเอ้ยใช่เหรอ What the fuck
อยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงเอ้ยไม่ใช่ ก็เม้นต์มาได้เลยนะครับเพราะว่าผมชอบเล่นอยู่แล้ว ภาษากันขนาดนี้
น้อยน้อย What the Water fuck
เพื่อนผมบ้าครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
อ้าวใครวะ ไอเยสเอ
ไปแล้วปุ๋งปุ๊บ เย่ชนะแล้ว
เยอะมินิเกมเยอะ
นี่เขามีของให้ครับนี่ครับ ระดับ infinity ครับใครอยากตายครับเชิญ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับสิ่งของที่ผมเป็นคนเตรียมมาทั้งหมด
เฮ้ยกินอะไรวะน่ะ กินอะไรคุณจ๊อบ
skin เนาะ
โหดแท้
ระดับ very noob ครับ
แลตะลึง What the fuck
ตาหายครับตา
เฮ้ยแค่ก็เท่
เพื่อนผมมันเป็นคนเงียนครับอย่าเพิ่งดีใจไป
น้ำน้อยน้อย
เออ
ในอยากเล่น
ครู
ROV อ่ะ
ไม่ได้เรียกอะไรไปนี่หว่า เนาะครูไม่ได้เรียกอะไรไปดิ
นายอยากเล่น ROV อ่ะ
เล่นไปดิ
อยากเล่นกับเพื่อนนะตอนนี้เพราะว่า
เพราะว่าเขายังเล่นไม่ได้ จ๊อบจะเล่นเวฟบอลก็เล่นได้นะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเล่นสกายวอลกันนะครับ
เอาไหนไปไหนดีวะ
เปิดละปล่อยไปนี้
เอาช่างมันไม่ต้องสนใจมันแล้ว
เฮ้ยอย่าเบียดกูอย่าเบียดกู
ยกเลิก
ดูฉากอาหารไว้ตอนนี้ แต่เตรียมอย่างนี้เอาอีสันเข้าไม่ได้
<laughs>
มีด้วยเหรอ
มี
เล่นสกายวอลกันครับพี่เดี๋ยว ปึ๊บไปละ
โอเค เดี๋ยวกูจะพยายามเคลียร์ให้โทรศัพท์โล่งๆไว้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่มาดูใหม่ๆแล้วคนที่ คนที่รู้จักผมหรือใครก็ได้นะมากดให้หน่อยครับ ผมจะลองดูครับสถิติที่ผมถ่ายมากที่สุดก็ ขอให้เป็นสักประมาณ15 นาทีก็คงจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวผมก็ตัดไปเลยนะครับ มาแล้วครับ ปุ๊บ เยี่ยมดาบ
เรียบร้อย
บล็อกขุด
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะโชว์กากให้ดูนะครับทุกคนพอดีผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย
เล่นได้ละ
เดี๋ยวจะโชว์กากให้ทุกคนเห็นนะครับ ผมคนนี้แหละที่โชว์กากเก่ง อ้าวมันให้มาว่ะ
มันดูได้ใช่ไหมเบส
อะไรอ่ะ
เนี่ยไอ้23 นาทีอ่ะ
เออดูได้
What the fuck
Fuck you
เอ้ย
โอ้ยเพราะความโง่กู เฮ้ยแต่กูช่วยได้ว่ะ นี่ผมโง่จริงครับ
มาโย
แพ้แล้ว เฮ้ย เราเอาจริงเหรอ
เออ
อย่านะมึง
มาโยค่ะ
ผมว่าผมจะไปเปลี่ยนคลาสสักหน่อยแต่เปลี่ยนไม่ได้ครับมันต้องกระโดดไป แม่น่าจะให้กันดีๆ เลือกยากสีพายเลยอ่ะ เห็นไหมนะครับมันโดดยาก 3-4 บล็อกเนี่ย ผมว่าผมไม่รอแล้วผมไปเลยดีกว่าสกายวอล ไม่ต้องสนใจที่มันเขียนหรอกครับเพราะว่ามัน เป็นแค่เซอร์ไพรส์เฉยๆครับเอาไว้ให้ดู
หนูชื่อมาโย มาโยคะค่ะ
เป็นไง รู้ยัง
What the fuck
ไหน ทำได้ไงวะ มาเลย ผมต้องการคำเดียวครับ คือผมต้องการไปแล้วเร็ว16 15อ้าวเอ๊ะคุณทับผิดปะวะ กรุ๊ปมาแล้ว เปิดกองโอ้เจอเพชร
จ๊อบ เห็นแค่นี้น่าจะพอแล้วนะ
ไม่มันคือ
ไหน
มันกดเรียนได้ แล้วแต่แบบ
เห็นแค่นี้น่าจะพอรู้แล้วนะ
เพราะอะไร ทำไมไม่ต้องส่งมาด้วยว่าเฮีย น่ากลัวอยู่นะเว้ย
ชนะกลัวดิ
โอเคเจอแล้วนี่ของดี เอา
โอ้
เสียใจไม่มีรองเท้าครับรองเท้า พอดี เกมนี้บ้านเขาจนครับ
เบสดูของเขาอ่ะ
เปล่าดูนี่
เยี่ยมเจอของดี เนื้อ จงเจริญครับ
อ้าว เบสไอซีดไออันนั้นอ่ะมันเป็นเมืองแคนดี้ไอทรายแดงอ่ะ ทรายสีส้ม
อ่ะเป็นเมืองแค่เดียว
เออ ลองเนี่ย มาครับเมืองแคนดี้จากซีดเมืองแคนดี้มันบอก
เอ๊ะไปผิดว่ะ โทษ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 ไปผิดไปผิด นู่นต้องไปด้านนู้นนะถึงจะถูกอ๋อเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว ผมเตรียมของก่อนนะปุ๊บนี่ ของดี ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้ไปทางไหนกันแน่
เฮ้ย what the fuck ทำไม่ได้วะ ดูคลิปเลยครับจังหวะนี้
รู้ว่าตายแต่ไม่ต้องทำอะไร เออเดี๋ยวกูทำเธอ แค่อารีมา แต่พอ เอ๊ะ เฮ้ยไปดูด้วยไปดู ตีละ ก็เป็นอะไรที่หาที่สุดแล้ว เอ็งกระเป๋าหนีหน่อยดิ
แม่งเข้าแล้วเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
ภาพไม่ค่อยชัดนะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรนะ
อ่ะชัดละ
เออ เดี๋ยว เหี้ย
เยี่ยมของดี ปุ๊บ
ไอ้เขียน2273ใช่ปะ
เออ
อ๋อถูก อ๋อผิดไปครั้งแรกอ๋อใช่ปะ
เอาบล็อกครับเอาบล็อกเอาบล็อก นี่24
อืม
งำ
งงกับชื่อ
อร่อย
เสียงเขาเหี้ยปะ
เสียงกูเลยตอนแคสอะ
ก็ได้อยู่
ฮะ
มันเสียงกูตอนแคสเลย
เข้าไปในบ้าน มาดูมุมมองเองบ้างดีกว่า
สงครามนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ16 นาทีแล้วครับตอนนี้
มา
จริงๆก็ถ่ายนานอยู่นะครับแต่ว่าผม ข้ามผมอันนี้มา
ไม่ไอ้เนี่ยตัวหมู่บ้านมาเดียวกันยังไม่เท่าไรแต่มันทับกันนะมันแบบมันแย่งกันอะ
ลอยครับลอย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  เยี่ยม
เดี๋ยวทำไมหญ้ามันขึ้นวะถางดินไปแล้วหญ้าขึ้นนี่อ่ะ
ยังไงวะ โอ้เนี่ยมันเขาแรงเลยเยี่ยกูกลาง
เจเนเรโต ปึ๊บ ตายไหมตายไหมไม่ตายโอ้
ถ้าวางไม้อ่ะ เป็นอยู่แล้ว
เด็บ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  โอ้ไม่
โอเคโอเค
ชิป
ในเกม
รอด
นะครับโอเค นี่ก็จะมาเล่น
เฮ้ยเร็ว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 
เล่นด้วย
เย่ดาบ
โอ้ย น้ำหน่อย
มึงเข้าไปอุดยังอ่ะ อุดยังแล้วอุดเลย
เย้เราชนะครับ
เราไม่ได้อุด
ชิบหายแล้ว
เก็บไว้
ผมแค่เป็นมือสมัครเล่นนะครับ
FBS คืออะไรวะ
แต่ว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ